อ้าวชาร์จพร้อมกัน สวัสดีครับเพื่อนๆทุกท่านครับผมพบกับ Channel Artornative กับเกม onepiece bountyrush นะครับ ก็สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านอีกครั้งนะครับเพราะว่าผมคนเดิมนั่นเองนะครับผมนะครับเพื่อนๆครับตอนนี้เรานะครับผมก็มี Fanpage แล้วนะครับผมย้ำทุกคลิปนะยังไงไปกดติดตามกันได้นะครับมีการ stream ทุกวันนะครับหนึ่งทุ่มนั่นเองนะครับผม นะก็มีการแจก ไอ ดี บ่อยมากนะครับสำหรับคนที่ไปกดไลค์เพจด้วยเพื่อนๆครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับก็คือมีคอนเทนต์หนึ่งที่น่าสนใจมากๆนะครับผมก็คือการที่เรานะครับผมไม่ยึดธงเลยนะครับผมแต่เราจะฆ่าอย่างเดียวนะครับผมคลิปก่อนก็จะเป็นสายวิ่งนะครับสำหรับคลิปนี้ผมจะใช้เป็นสายหมัดนะครับซึ่งแน่นอนว่าผม ผมจำเป็นต้องใช้ตัวละครที่ผมรู้สึกว่ามันเล่นง่ายที่สุดนะครับก็เป็นตัวละครนี้ครับ เป็นโกดี roger นั่นเองนะครับผมเป็นตัวละครที่ทุกคนแบบหมั่นไส้แล้วก็เบื่อขี้หน้ามันมากนะครับผมคือเจอมันเยอะมากนะครับแล้วสำหรับคนที่เล่น roger คือแบบ คล้ายๆผมนะครับก็คือจะคิดว่าอ๋อเราเก่งที่สุดแล้วอะไรเงี้ยจริงๆไม่ใช่นะครับเป็นตัวละครที่เล่นง่ายนะสำหรับมุมมองผมนะครับคือผมเล่นไม่เก่งผมยังสามารถที่จะไต่ rank top ร้อยได้นะครับผมสำหรับตัวละครนี้นะครับแต่ข้อเสียของมันนะครับก็คือ เมื่อเราไต่ขึ้นไป rank สูงๆนะครับเราก็จะเจอตัวละครนี้เยอะมากนะครับผม roger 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 โอเด้ง roger โอเด้งเจออยู่อย่างเงี้ย นะก็เราบ่นไม่ได้เพราะเราเป็นคนเล่น roger นะครับผมแล้วก็ผมแพ้บ่อยมากนะครับแล้วก็เขาแพ้ ทาง God มากๆนะครับผมใครเล่น God ก็บอกเลยว่า roger คือขนม คืองงมากทำไมวะ God แม่งโคตรเก่งเลยเว้ยเออประมาณนี้นะครับผมเดี๋ยวผมวันนี้จะไม่ยึดธงเลยนะครับและจะมา เป็น rank เอส เอส เลยนะแต้มประมาณ ห้าถึงหกพัน เนี่ยนะครับผม ก็จะมาเล่นเพื่อนๆได้ดูนะครับสำหรับการเทคนิคการเล่น roger นะครับคลิปนี้อาจจะมีเทคนิคเล็กๆน้อยๆด้วยนะยังไงก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับผม ว้าเย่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 เดินเดินดูเดินดิโหเดินเป็นราชาโจรสลัดยังไงวะเนี่ย ดูเดินดิ <laughs> โอเคนะครับไปพบกันในแรงค์เลยดีกว่านะครับผมไม่เป็นการเสียเวลาไปเลยจ้ะ
俺と一緒に世界をひっくり返さねえか。俺と一緒に世界をひっくり返さねえか。
อืมโอเคเลยครับผม อ้าวบิ๊กมัมมันไปธงนู้นน่ะ ผมตามบิ๊กมัมไปแล้วกัน <laughs> ผมตามบิ๊กมัมไปแล้วกัน โอเค อืม อืมช็อตไป อืมสวยโอ้ยกระเด็นโดกระเด็นมาโดนด้วย อ้าวชาร์จพร้อมกัน แต่เราก่อนดิ <laughs> อะไร เราไม่ยึดนะครับเราจะไม่ยึดธงนะ อุ้ย ไม่แตกหรอกพี่ เราจะฆ่าอย่างเดียวนะครับผม เราจะฆ่าอย่างเดียว เอ้ย โอเค เราจะฆ่าอย่างเดียวนะครับเราจะไม่สนอะไรทั้งนั้น เราจะไม่สนอะไรทั้งนั้น เราจะไม่สนอะไรทั้งนั้นหนีก่อนหนีก่อนหนีก่อนเขาติดบูทหนีก่อนหนีก่อนเขาติดบูท <laughs> หนีก่อนเว้ย โกยโกย ถงล่างถงล่างโดนแล้วถงล่างถงล่างถงล่าง โดนถงบ้านนะครับผม เฮ้ยเมื่อกี้ผมชาร์จอยู่ อืมดอกสี่หมื่นรู้เรื่อง ผมรอ skill หน่อยนะครับผม อืม รอ skill หน่อย หนีไปไหนแตกดิเออ เราต้องลงไปช่วยเพื่อนแล้วนะจังหวะนี้ ตายครับ ฆ่าอย่างเดียว ไม่สนอะไรทั้งนั้น ไม่สนธง เกือบตายได้อยู่ กันธงไว้กันธงไว้โอเคเก้าแปดเจ็ดหก <laughs> ก่อนแม่งเอาจริงกันไหมโอเคครับผมมาดูว่าเราฆ่าได้กี่ตัว
お前らじゃ何も
อู้ฆ่าได้หกตัวโคตรเถื่อน
俺と一緒に世界をひっくり返さねえか。俺は俺と一緒に世界をひっくり返さねえよ。
มาดาบลุ้นเงือกครับ อ้าวเฮ้ย เวแล้วสายโล่มันไม่ยอมยึดว่ะ อ้าว โอ้ตายถ้าอย่างนั้นผมผมจะยึดกันนะครับผมอันอันนี้คือผมจะยึดกันนะครับโดยที่ ยังยังยังไม่ได้อะไรโอ้โหมันยิงผมเลยเห็นไหมผมงงมากเลยสายโล่ทำงี้ไหม ไม่โดน โดนไหมเนี่ย ไม่โดน ไม่โดนหลบก่อน งงมากทำไมใส่โล่มันแปลกๆวะ มันเล่นอะไรของมันเนี่ย เล่นอะไรของมันครับเนี่ย แล้วผมก็ตีไม่โดน โอเคฆ่าได้หนึ่งครับ ผมรอ skill ก่อนนะครับ รอ skill ก่อน ด่านนี้ roger อยู่ประมาณนี้โอเคนะครับ เวลาศัตรูลงมาเราก็กันได้นะครับ อืม ติดบูแล้ว ติดบูแล้วเราบวกเลยก็ได้นะ ติดบูแล้วบวกเลย โอเคครับ แตก มันแหลกอะไรเนี่ย เฮ้ย อยากได้เลือดป่ะ โอเค อืม มันแหลก มันแหลกอะไรสักหนาเนี่ย เออ แหลกอยู่นั่นนะ ใครทักมาเยอะแยะครับผมจังหวะนี้ โอเค แตกครับ roger มาอีกแล้ว roger มาอีกแล้ว ช่วยหน่อย โอ้โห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 ดเกิน ลูฟี่เล่นดีนะ ลูฟี่เล่นดี แต่ทีเนี้ย ผมต้องระวังนิดนึงครับ แตกครับ เอาโดนช็อต โอ้ my god โดนช็อต เสร็จเลยครับผม เพโลนาเพโลนาแตก มัน ผมไม่แน่ใจมันมีเคาน์เตอร์อยู่ปะนะ โอเค เออโอเคครับผมโอ้โหฆ่าได้กี่ตัวเนี่ยเจ็ดตัวโอ้โหเถื่อนมากครับผมเถื่อน
俺と一緒に世界をひっくり返さねえか。
มาครับผมตาสุดท้ายนะครับมาดูว่าผมจะไหวไหมนะ ตาดีค่อนข้างตึงนะครับ เดี๋ยวผมลงไป ตี roger นะครับ อืมตัวนี้ตึงครับตัวนี้ตึง อืมไม่ไหวนะครับไม่ไหว เราต้องรอ skill รีแล้วครับผม อ้าวเพื่อนไม่ทำอะไรเลยเหรอรออะไรวะ เกือบโดนครับ โอเคครับ เดี๋ยวนะเฮ้ยเลือดปะเนี่ยโอ้โหไม่มีเลือดเลย หาจังหวะกันครับถ้าอย่างนี้อย่างนี้แพ้นะอย่างนี้แพ้แน่เลยครับ โอเคเขาไม่ติดบูท ได้อยู่ เหลือเหลือเหลือคิดป่ะเหลือคิด แต่ว่าเขาติดบูทมาแล้วนะครับเขากำลังจะมา โอเคถ้าผมบวกก็คือไม่ไหวนะครับ อืมเขามาเขามาเขาติดบูทนะครับค่อนข้างยากนะ โอเคครับตอนนี้เลือดเราเต็มแล้ว รอจังหวะนิดนึง รอจังหวะนิดนึง ผมดอทไม่ทันว่ะเมื่อกี้ถ้ากดดอทแล้วมันดอทไม่ทันนะครับผม แตกอยู่แล้วนะครับแตกอยู่แล้ว บูทห้าสิบไม่ไหวว่ะ โคตรถึกอะรอถึกเกิน จัดการดิเออ ไม่ยึดนะครับธงเทิงผมไม่ยึดนะครับ ผมไม่ยึดนะครับธง เออ โอเคเดี๋ยวยืนไปยืนสามคนไหวยืนสามคนไหว โอเคเดี๋ยวผมไปล่อผมไปล่อผมไปล่อก่อนผมไปล่อก่อน นี่ไงไหวเปล่า นี่แหละนี่แหละ โอ้โหจบครับผม โคตรยากเลยนะตานี้จริงๆ ฆ่าไปห้าครับผมยึดธงศูนย์ครับ เอาละครับก็ต้องบอกเลยนะครับว่า roger เป็นตัวละครที่แบบว่าฆ่าได้เยอะจริงๆนะครับ แต่ว่าเขาไม่ใช่ตัวพลิกเกมนะครับผมก็คือเมื่อกี้นะครับก็เห็นว่าผมตายนะครับ แล้วก็ถ้าเจออัดหนักๆก็ไม่เหลือเหมือนกันนะครับ เพราะเขาเป็นสายหมัดที่ที่บางแต่แค่มีเด้งเลือดนะครับผม ยังไงก็ผมก็ฝากคลิปนี้ไปด้วยแล้วกันนะครับ ว่าสนุกหรือเปล่ากดไลค์ให้ผมหน่อยแล้วกันนะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่นั่นเองนะครับผมโอ้โหโห หลายคนจะบอกโหพี่ roger มันมันก็ต้องฆ่าอย่างนี้อยู่แล้วนะครับผม คือ คือแต่ละคนก็มีแนวทางการเล่นไม่เหมือนกันครับ อันนี้ผมก็มาแนะนำเทคนิคการเล่นเกี่ยวกับ roger นิดหน่อยนะครับผมยังไงก็ฝากติดตามด้วยแล้วกันนะ แล้วก็คลิปหน้าจะเป็นคลิปอะไรอีกนะครับผมยังไงฝากติดตามกับ Channel Artornative ด้วยสำหรับคลิปนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับผมแล้วพบกันคลิปหน้าสวัสดีครับ คลิปจบแล้วนะครับ อย่าลืมกดติดตามกด subscribe ด้วยนะครับผมและกดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่นะครับ แล้วก็สามารถเข้าไปติดตามเพจ Artornative ได้นะครับ เรามีการแจก ไอ ดี และมีการ stream ทุกวัน หนึ่งทุ่มนะครับผมยังไงฝากกดติดตามกันด้วย นะจ๊ะลิงก์อยู่ใต้คลิปนี้นะครับ และพบกันใหม่คลิปหน้า กับ Artornative สวัสดีครับผม